ตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะมาตามติดพระเอกหนุ่มหน้าใสสนส่งไพศาลค่ะ ซึ่งเราจะไปตามติดเบื้องหลังการทำงานของหนุ่มสนในกองถ่ายละครลิขิตฟ้าชะตาดิน ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นน่าลุ้นน่าติดตามมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วเบื้องหลังการทำงานจะเป็นยังไงไปตามติดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจ้างนะครับ ใช่ ผมสนยุกต์ส่งไพศาลนะครับ ตามติดชีวิตดานะครับ วันนี้ผมมาถ่ายละครเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดินครับผม นี่วันนี้ก็จะมาถ่ายละครฉาก ที่บ้านของนางเอกนะครับ บ้านของดวงยี่หวานะครับ ก็มาคุยกันเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องสัพเพเหระครับ บุคลิกของแต่ละคนนะครับ เอาตัวจริงหรือตัวปลอมนะ บุคลิกตัวละครนะครับ ผมก็รับบทเป็นอาจารย์นะครับ ซึ่งอาจารย์นี่ก็จะเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีนะครับ คือโตขึ้นมาในสังคมที่ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ามีชื่อเสียงเงินทองอะไร แต่มีความอบอุ่น ทุกคนเลี้ยงเรามาให้เป็นคนดี เราโตขึ้นมาในศาลเจ้า เขาสอนให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต สอนให้เป็นคนที่ เป็นคนดีนั่นแหละครับ เรื่องนี้สนรู้สึกว่ากับตัวเองนะครับมันไม่ยากนะครับ เพราะว่า character ของอาจารย์หรือว่าฟ้ากระจ่างเนี่ย คือมีความคล้ายคลึงกับตัวจริงของสนมาก ซึ่ง ซึ่งสนน่ะสนโชคดีที่สนเกิดมาในสังคมที่อบอุ่นนะครับ คือโตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ความคิด สิ่งที่พ่อแม่ปลูกฝังมาก็ดี คือทุกคนที่บ้านไม่มีใครมีปัญหา ผมไม่เคยไม่เคยเจอปัญหาอะไรร้ายแรงนะครับ เพราะก็จะเป็นคนที่ คล้ายๆอาจารย์ครับ เรื่องนี้ฉากบูก็มีอยู่บ้างนะครับ คือฉากบูของเราเนี่ย เราต้องใช้วิชาไทเก๊กนะครับ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าตอนเด็กๆที่ศาลเจ้า พวกอาจารย์พวกอะไรเขาก็สอนผมมาสอนไทเก๊กมา ในการต่อสู้เนี่ยเราใช้ไทเก๊กในการต่อสู้ใช้กังฟูครับ กระแสตอบรับผมรู้สึกว่าถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ว่าสนเลิกแข่งแล้ว เลิกแข่งแล้ว เลิกแข่งแล้ว พัฒนาการมีพัฒนาการในการแสดงนะครับ ซึ่งเรื่องอื่นเอาจริงผมก็เลิกแข่งมาสักพักแล้วแต่คนนี้อาจจะยังไม่เห็น เพราะว่าบทบาทมันอาจจะนิ่งมันอาจจะ มี character ของมันนะครับ คือผมก็ต้องรักษาบทบาทแล้วภาพที่ ถูกสร้างมาคือเป็นภาพพระเอกนิ่งๆตลอด เป็นตำรวจ เป็นคุณชาย เป็นนักธุรกิจเป็นบอดี้การ์ดอะไรเงี้ย คือมันนิ่งตลอด แต่เรื่องเนี้ยเราเล่นเป็นเด็กครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรื่องราวจะน่าติดตามหรือว่าเข้มข้นแค่ไหนนะครับ ลองไปติดตามกันเองนะครับ คอยดูครับ
สี่สามสอง
พวกมันเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะพ่อ
ต่อไปนี้ห้ามทุกคนไปไหนมาไหนตามสบายแบบนี้นะ ที่แจ้งคดี คุณคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ระหว่างนี้พวกคุณน่ะตกเป็นเป้าที่พวกมันปองร้าย
ในเด็กกับดูก็เหมือนกันนะครับ ประมาทไม่ได้กันทุกคน
ก็แล้วไง เราจะให้ทำตัวเป็นตัวตุ่นขุดดินอยู่กันเลยดีไหม พูดอย่างว่าพวกมันมีมือมีเท้าอยู่ฝ่ายเดียว พวกเราก็ไม่ใช่กระจอกกระจอก ไปกลัวมันทำไม
เราต้องไปแจ้งความ บ้านเมืองมีขื่อมีแปร คนเราจะมาทำอะไรรุนแรงป่าเถื่อนแบบนี้ไม่ได้
เอาเลย แจ้งเลยดิ พวกตำรวจเขาคงจะ กระตือรือร้นจะมาทำคดีให้ พวกเรากับพวกมันเนี่ย แจ้งความกันไปแจ้งความกันมาตั้งหลายคดีแล้ว ไม่เห็นจะคืบหน้าเลยสักคดี เอาดิ ลองโผล่ไปที่สถานีตำรวจแล้วบอกเขาสิว่านายเป็นใคร แค่นี้พวกตำรวจเขาก็รู้กันแล้ว ว่าคนจดบันทึกประจำวันว่าอะไร
อย่างเวลาว่างผมคือผมเรียนด้วยทำงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง เอาหนังสือของมหาลัยหรือว่าชีตอะไรพวกนี้มานั่งอ่านนะครับ ก็จะได้ตามเพื่อนทันครับบางครั้งเราก็ต้องโดดเรียนบ้างอะไรบ้างครับ เราก็ต้องตามเพื่อนให้ทัน วันนี้เอามาแผ่นเดียวครับ วันนี้เอามาชุดเดียว แต่ก็เยอะอยู่นะครับ ตัวตัวอักษรมันเล็กมาก เดี๋ยวผมขอเวลาอ่านบทแป๊บนึงนะครับ จะเข้าฉากแล้วครับ
สนเป็นเด็กดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบทุกคนเอ็นดูเขาคือเขาเป็นเด็กดีมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่พี่ชอบมากคือเขาเป็นเด็ก สุภาพแล้วก็ตั้งใจ คือ พอเขารู้ตัวว่าเขาเนี่ยเรียนหนังสือเยอะ แล้วก็พอมาถึงกองบางทีมันก็จะต้อง ทางเราก็พยายามจัดคิวให้เขาไปเรียนก่อนแล้วค่อยมาทำงาน แล้วพอเขามาถึงเนี่ยเขาก็เหมือนเขาจะรู้ตัวว่าทุกคนรอเขาอยู่เขาก็จะรีบทำทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่ง ตรงเนี้ยเป็นมันทำให้ทุกคนเอ็นดู คือไม่ว่าจะกินข้าวหรือว่าทำอะไรอยู่พอพอเราไปเร่งเขาก็จะ เลิกทำเลิกกินเลิก เลิกเล่นแล้วก็วิ่งมาเข้าฉากแต่โดยดีอะไรเงี้ยไม่ไม่มีแบบว่าโยกโยว่าขอไปตรงนั้นนิดก่อนขอนั่งพักก่อนหรืออะไรไม่มีก็เลย เอ็นดูแล้วก็ อย่างเขาก็ทำการบ้านมาดีด้วยแล้วถ้าเกิดสมมติว่า บางทีเขาพูดผิดหรือเขาลืมอย่างเงี้ยเขาก็จะขอโทษอย่างแรงอะไรเงี้ยค่ะทำให้ ทำให้เราเอ็นดูเพราะว่าเวลาเราเจอเด็กดีตั้งใจทำงานมีสัมมาคารวะอย่างเงี้ยพี่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนก็จะต้อง เอ็นดูคนแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แหมเรียกว่าการเรียนก็ดีการทำงานก็เจ๋งจริงๆเลยนะคะหนุ่มสนช่วงหน้ามาตามติดกันต่อค่ะ
ไม้ character นี่ สุดยอดมากครับ เป็น character ที่ผมคิดว่า เจ๋งอะต้องขออยากให้อยากให้ทุกคนติดตามดู เพราะว่าคนก็คงได้เห็นแล้วว่า character แรกๆของไม้เนี่ยในในลิขิตฟ้าชะตาดินที่ on air ไปนะครับหลังๆจะยิ่งกว่าเดิมครับ คือเกรียนกว่าเดิม
ทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับ
ตามติดชีวิตดาววันนี้มีคำถามมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะกับคำถามที่ว่าโตโน่ภาคินเข้าประกวดเดอะสตาร์ในปีที่เท่าไหร่ตอบทีหนึ่งปีห้าทีสองปีหกพิมพ์เฉพาะทีหนึ่งหรือทีสองแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากหนุ่มโตโน่ภาคินว่าแต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมโตโน่นะครับมีรางวัลนะครับมามอบนะครับนั่นก็คือถ้าใครตอบคำถามในรายการได้ถูกนะครับ มีหมวกแล้วก็รูปพร้อมลายเซ็นนะครับ ซึ่ง มีแค่ใบเดียวนะครับ แล้วรูปนี้ก็ ก็เป็นอันเดียวที่เซ็นแบบนี้ ถ้าใครตอบถูกก็รับของรางวัลจากผมเลยนะครับ <laughs> ผมเขินครับเอาไปเลย
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคมและประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกเพียงหนึ่งท่านในวันจันทร์ที่ สิบสอง มีนาคมในรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ กลับมาช่วงนี้นะคะยังอยู่ในกองถ่ายละครลิขิตฟ้าชะตาดินค่ะและหนุ่มสนจะต้องมีฉากที่เรียกน้ำตาด้วยจะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
กระแสในพันทิปบอกว่าพี่เล่นดีขึ้นมากเลยครับ
ครับ ก็ดีใจนะครับสนก็ดีใจมากที่สน เอ่อที่คนชมว่าได้ดีขึ้นนะครับผมก็ ความจริงก็อยากให้เขาเขียนว่า คือในในนาทีเขาจะเขียนประมาณว่าเล่นดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยครับแต่คือผมอยากว่าอยากให้เขาเขียนว่าเล่นดีมาก ซึ่งจุดนั้นอ่ะ ผมต้องเก็บกลับเก็บมาคิดว่าทำยังไง ว่าถึงเราจะไปถึงจุดนั้นได้ ที่เขาไม่ได้บอกว่าเล่นดีขึ้นเยอะ แต่คือดีไปเลยอะดีดีจริงๆเลยครับ
จริงๆสนรู้สึกแต่สิ่งที่สนขาดคือลีลา ลีลาซึ่งแบบว่าคนบางคนมีเยอะคนบางคนมีน้อยซึ่งสนมีน้อยมาก ก็เลยต้องลีลาเช่นแบบว่าจะเศร้าจะอะไรเออสนลองถอนใจก่อนไหมจะคิดถึงไอ้นี่ก่อนไหมแล้วค่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะต้องคอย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 ช่วยเขา ช่วยเขาด้วยไม่ให้เขานิ่งเกินไปหรืออะไรเงี้ยค่ะ
โผล่หน้ามาอีกมีความสนสนแขนซ้ายลงนิดเดียวอะไม่บังหน้าน้องโอเค เริ่มคิวไป ไป อยู่นะ
ผมเป็นคนชอบเล่นดนตรีนะครับชอบร้องเพลงชอบเล่นเปียโนเล่นกีตาร์นะครับคือก็อย่างเปียโนนี่คุณพ่อก็ให้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วกีตาร์ผมก็เพิ่งมาเริ่มเล่นตอนประมาณมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนร้องเพลงผมชอบร้องอยู่แล้วครับคอนเสิร์ตของกันเดอะสตาร์นะครับที่ที่ผ่านไปนะครับแล้วผมก็ได้เป็น guest เล่นเปียโนเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องเพลงหนึ่งครับก็ตอนแรกก็นึกว่าจะตื่นเต้นนะครับแต่ถึงถึงเวลาจริงๆปุ๊บผมเพิ่งรู้ว่าการที่คนดูให้ให้กำลังใจให้กำลังใจเราเยอะๆเนี่ยคือ มันเหมือนมีพลังเหมือนกับมีกำลังใจ มันมาทำให้เราอะทำงานของมันได้อย่างเต็มที่ครับ เหมือนเราสนุกไปกับมันด้วยครับคือเราก็ดีใจที่คนเขามาดูแล้วเขามีความสุขกันนะครับก็นี่เป็นสิ่งสิ่งที่ผมอยากทำมากก็คือทำให้คนมีความสุขเราแค่โฟกัสในตรงนี้ว่าทำไงก็ได้ให้คนดู มีความสุขร่วมไปกับเราครับ
นับ ห้า สี่สามสอง
เมื่อกี้ก็ถ่ายฉากเรียกน้ำตาไปนะครับก็คือเป็นฉากที่ เราเข้าใจผิดนะครับว่าคือเขา
อ๋อเออชัวร์
ทุกคนเข้าใจผิดว่าต่างคนต่างไม่รักต่างคนต่างมีมีคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ต่างคนต่างร้องไห้ครับผม
ขายให้ดูเฉยๆ
นางเอกผมครับ สวยไหม
พี่สนก็เป็นคนที่ดีมากค่ะเพราะเมื่อกี้เขาชมว่าสวยค่ะ พี่สนน่ารักค่ะเขาก็เป็นกันเอง พี่ไมค์ก็ก็น่ารักค่ะเนี่ยค่ะมาแล้วค่ะพี่ไมค์
ปวด
พี่ไมค์ก็มานินทาอยู่เลย
แต่ว่า
พี่ไม้เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับพี่สนแล้ว
อะไรนะฮะ
ร่วมงานกับพี่สนเป็นไงบ้างครับพี่
น่าเบื่อมากครับสน
เออ
น่าเบื่อมาก
ใจเย็น
เขาเป็นคนจริงใจครับเป็นคนจริงใจ
ทะเลาะกัน
ผมเกลียดสนมากเลยแบบว่า โอ้ย
นี่แหละครับ
นี่แหละค่ะ
นี่แหละครับไมค์
ไม่จริงอ่ะ
กองนี้สนุกสนานครับเล่นกันทุกวัน
ไม่จริงครับคือ
เล่นกัน ติงตองกัน
เมื่อกี้ผมถูกสนวางยาใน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 อาหารแล้วคือแบบมันเป็นยาที่แบบทำให้เราคึกผมก็เลยคึกเกินปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลยครับ
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เป็นปืนที่เราจะใช้ยิงกัน
เหมือนคู่เกย์กันเลยอะ
ใช่
อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่า
คู่เกย์มากเลย
ใช่ไม่จริงอ่ะ
เข้าใจผิด
เนี่ยค่ะเป็นนิสัยพี่ไม้ทำร้ายผู้หญิง
โอ้
ไม้ character นี่ สุดยอดมากครับ เป็น character ที่ผมคิดว่า เจ๋งอะต้องขออยากให้อยากให้ทุกคนติดตามดู เพราะว่าคนก็คงได้เห็นแล้วว่า character แรกๆของไม้เนี่ยในในลิขิตฟ้าชะตาดินที่ on air ไปนะครับหลังๆจะยิ่งกว่าเดิมครับ เออเกรียนกว่าเดิม
ทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่รู้สึกว่าเขากำลังสนุกกับงานแสดงเพราะเขารู้สึกว่า พอทำได้แล้วมีคนชมเขาก็เขาก็จะแบบ เขาก็สนุกกับมันนะคะพี่คิดว่าคนเราเวลา ทำงานแล้วสนุกเนี่ย มันจะมีความสุขนะคะก็ก็อยากให้สนสนุกกับงานไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้คนติดตามดูเพราะว่าพี่สนุกกับการทำละครเรื่องนี้มากได้ดูอะไรใหม่ๆจากนักแสดงใหม่ๆหลายคนแล้วก็ มันไม่มันไม่ซ้ำซากจำเจแล้วก็เราก็ตื่นเต้นเวลาเขาเล่นเราก็ไม่คิดว่าเขา นี่พูดหมายถึงนักแสดงใหม่ๆทุกคนนะคะเวลาเขาเล่นอะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ยมันเล่นแบบนี้เหรอมันเล่นได้ขนาดนี้เชียวเหรออะไรเงี้ย ก็ก็เลยอยากให้อยากให้ ท่านผู้ชมนะคะลองติดตามชม รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่ค่ะรวมทั้งนอกจากนักแสดงใหม่ๆและนักแสดงเก่าอย่างคุณนพพลอย่างคุณนุสบาอย่างคุณทรงสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยคุณฮันนี่ทุกคนเล่นกันเต็มที่มากค่ะอยากให้ติดตามชมค่ะ
ช่วงหน้าไปชมฉากเข้มข้นของวันนี้จะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ
พี่สนมาครับ
น้องครับห้ามถ่ายครับน้อง
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ห้ามถ่ายครับน้อง
พี่สนครับอย่ายิงนะครับ
ห้ามถ่าย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ห้ามถ่ายครับน้อง
หล่อมากเลยครับชอบละครพี่มากเลยครับอ่าเรื่องอะไรนะครับอ่า
ลิขิตฟ้าชะตา
ลิขิตฟ้าชะตาดินครับอย่าลืมดูนะครับ
ตามติดชีวิตดาววันนี้มีคำถามมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะกับคำถามที่ว่าโตโน่ภาคินเข้าประกวดเดอะสตาร์ในปีที่เท่าไหร่ตอบทีหนึ่งปีห้าทีสองปีหกพิมพ์เฉพาะทีหนึ่งหรือทีสองแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากหนุ่มโตโน่ภาคินว่าแต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมโตโน่นะครับมีรางวัลนะครับมามอบนะครับนั่นก็คือถ้าใครตอบคำถามในรายการได้ถูกนะครับ มีหมวกแล้วก็รูปพร้อมลายเซ็นนะครับซึ่ง มีแค่ใบเดียวนะครับแล้วรูปนี้ก็ ก็เป็นอันเดียวที่เซ็นแบบนี้ถ้าใครตอบถูกก็รับของรางวัลจากผมเลยนะครับ <laughs> ผมเขินครับเอาไปเลย
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคมและประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกเพียงหนึ่งท่านในวันจันทร์ที่ สิบสอง มีนาคมในรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูฉากน่าลุ้นน่าติดตามของหนุ่มสนจะเป็นยังไงต้องชมกันค่ะ
นะคะคิวมอไซค์มา
สมมติคิวมอไซค์ขับทำท่าขี่มาปื๊ดหันมามอง
อ่ะเคลียร์เซตมาซ้อมหนึ่งรอบ
ปัง
นี่แหละตรงนี้แหละ
ต้องไม่ได้
ก็ยิงหน้าผาก
มีไหมนี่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  ระวัง
ไม่
เฮ้ย
สนสนสามสอง
ดูระวัง คุณดิน มากครับ
พวกนั้นไม่เป็นใครกันคะ
ชิงชายส่งมาแน่ ฉากบู๊เพิ่งแสดงไปนะครับก็เป็นฉากที่ จะมีคนมาลอบลอบทำร้ายผมครับแต่มีผู้ใจบุญคือเกียรติบดินทร์ไม้นั่นเองนะฮะคือไม้ก็มาช่วยไม้ก็บังเอิญมาเจอพอดีแล้วก็แบบปืนยิงสวนเข้าไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องหนีหนีไปเพราะฉะนั้น เราก็ปลอดภัยแล้วเราก็มีการขอบคุณไม้แล้วก็ไม่คิดว่าไม้จะ เอ่อเป็นคนดีอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้ก็แบบนึกว่าเขาแบบเกลียดเรามากอะไรอย่างเงี้ยนี่เขามาช่วยเราเราก็ซาบซึ้งใจนะครับ ครับผมแล้วก็ ก็สนุกดีครับก็มีต้องฉากล้มลุกคลุกคลานนะกับน้องโมนะครับการทำงานในวันนี้ถือว่าให้คะแนนตัวเองนะครับวันนี้ผมให้สักเจ็ดแล้วกันนะเพราะว่า วันนี้ จำบทไม่ค่อยได้ครับ ไม่ไม่ใช่ทำการบ้านมาน้อยแต่อาจจะแบบ คิดเรื่องมีเรื่องคิดเยอะอ่านนั่งทำการบ้านด้วยอ่านหนังสือด้วยเรื่องหนังสือของมหาลัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย เออ แบ่งสมาธิไปใช้ตรงนั้นครับ
นะฮะ
พี่สนป่ะครับ
มียุงบ้างครับ น้องครับห้ามถ่ายครับน้อง
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ห้ามถ่ายครับน้อง
พี่สนครับอย่ายิงนะครับขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
น้องห้ามถ่ายครับ ห้ามถ่ายครับน้อง
หล่อมากเลยครับชอบละครพี่มากเลยครับอ่าเรื่องอะไรนะครับอ่า
ลิขิตฟ้าชะตาดิน
ลิ ลิขิตฟ้าชะตาดินครับอย่าลืมดูนะครับ
พี่สนนี่จ้างมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ครับ ฟรีครับฟรี <laughs> ครับผม
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก คือคือคักคัก
แหมอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขานะคะ เพราะไม่ใช่นักเต้นอย่างหนุ่มไม้จะให้เอวพลิ้วแบบมี feeling เห็นทีต้องฝึกกันอีกนานเลยละค่ะ
ใส่ feeling ของ inner inner ของแม็กเข้าไปด้วย สมมติว่างึกงึกงักนะครับจากเมื่อกี้แค่เปลี่ยน step นะครับเราจะเป็น งึกงึกงักงัก
และนี่ก็เป็นเบื้องหลังการทำงานอย่างทุ่มเทของหนุ่มสนในกองถ่ายละครลิขิตฟ้าชะตาดินนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนุ่มสนเล่นได้สมบทบาทเลยทีเดียวค่ะ ได้ยินอย่างนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มสนได้ในละครลิขิตฟ้าชะตาดิน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง ห้า ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Act Channel ค่ะ และติดตามข่าวสารของรายการได้ที่เว็บไซต์ Facebook slash ตามติดชีวิตดาวค่ะ
เอลคิวใช่ไหมไปฝึกฝึกเอวบ่อยๆเอวบ่อยๆฮูลาฮุปฮูลาฮุป
ต้องฝึก ฝึกเอวบ่อยๆ ฮูลาฮุปฮูลาฮุป
ฮูลาฮุปฮูลาฮุปโอเคได้ได้ไปฝึกไปฝึกไปฝึก
ผลงานกินหอยแครงเออใครให้มันกินหอยแครงเมื่อกี้
ฉันก็ขอขอฝากติดตามละครเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดินด้วยนะครับ ก็เป็นละครที่ผมคิดว่ามันสนุกมากๆเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะของ Exact นะครับ ทางช่อง ห้า นะครับจันทร์ถึงพฤหัสสองทุ่มยี่สิบห้าหลังข่าวนะครับ อยากให้ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สนและทีมงานทุกคนและนักแสดงทุกคนครับ